สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พอยาพามบ่ได้มาบ่มื้อนี้วันศีลบ่ยาวหรือแนวใด
มาอยู่ติใจก็เอิ้นใส่ว่าเกี่ยวยาก่อน
เอา สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อ วันที่รอคอยก็มาถึงพี่น้อง มื้อน่ะมาเฮ็ดปอกๆเขามาเฮ็ดปอกๆสร้างมานำมากันขึ้นไปต่อก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เพิ่งสิมาเฮ็ดปุ่มเอื้อยขาดเด้อเด้อ
ปึ้มเขียนเก่าบ่มีบ่เนาะ
จักเบิ่งดูในลังตู้เย็นอันปึ๊บมันในครัวมาให้ใหม่ๆนะฮะ
หมักเขียนได หาปึ้มตัวใหม่ให้เขาเอ้ยโอ้ยเขาเอ้ย
เอาไว้ในลังตู้เย็นน่ะนะน้ำมันน่ะ
โอ้ยในร้านตู้เย็นก็มีแต่ปึ้มใหม่คือกันนั่นแหละ
ปื้มเก่าบ่มีนะว่าของมันบ่ได้เขียนจักมันเอาไว้ในไสบ่เห็นน้ำมัน
ปึ้มเก่าตัวมันเขียนเบิด
เอาแม่กาดไปได้วะ ฮะ เขาเรียกว่าบอกขัดไม่ครับ
อ่ะพอกแท็กพอกแท็กมาใส่ละซะ เออ
ป้าเจ้าซ้ายมาค้ามเจ้าคือบ่ปอกไว้
อืมบ่ได้ปอกแล้วเก็บใส่ถุงใส่ถุงไว้
ตัดใบหบ้านไงนะ
ปอกใส่กระปุกไว้ นี่ตำยามแรก
<coughs>
โอ้ยหมดทุกคนเลยก็ใหญ่กัน
โอ้ยถ่ายคลิปอยู่ก็เว้าเรื่องเหอะ จะแม่นสะอาดสร้างก็ได้ <laughs> อ่า
แต่
เดี๋ยวมันเขาตัดใหม่กันเลย
ของโม่อีป้า
ไม่หบ้านได้หลายบ่หลาย
ป้าเอ้ยมาหายมันแน่
มักโม่ผู้ใหญ่ใจดี สาวซุยลงมาหายบ้านนี่ ผู้ใหญ่ใจดีทางใดแหละอย่างไรก็ให้ขอบคุณเพิ่นหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย ซี่ทุกท่านคือกันเด้อจ้า
ตกเลยตุ้มเลย เนี่ยจะเอากระติกออกมาแต่ห้านเจ้าบ่
มื้อนี้ อืม
ยังเจ็ดหน่วย
สองสามหน่วย
เจ้าขายหน่วยได้ไร
ร้อยกว่าบาท
อย่าว่าว่าเอากำไรเด้อ
ก็ร้อยกว่าบาทคู่มือมันบ่ได้ได้ได้ร้อยกว่าบาทในห้างกูขายร้อยกว่าบาท ขายตะกี้กี้คู่มือนี่มันสองสามร้อยพู้
จะเป็นยังไงอยากที่หมอ
ข่อยซื้อนั่นที่ซ้ำนี้แล้วแต่มันสีเขียวหน่วยละร้อยเศร้า
ตะกี้กี้นะ
แต่มันสิแพ้พี่หนาน่ะ
<coughs> อิหยังจะเอามาปลูกบ่
เอ๊ะ ผู้ขาเสื้อมันซื้อแล้วมันลายก็ดอก
<laughs>
หมากมันน่ะมันดกเลยนะ
เอออันเจ้าขาเสื้อนะเจ้าป้าไว้มันหล่นของเก่า
ผมไปอยู่น้ำก่อนนี้
<laughs> น้ำพี่หมอบ สั่งยังมาบ่ครบพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มื้ออื่นก็ได้ขึ้นไปเฮ็ดอยู่ผู้ห้องเก่าเนาะเพราะว่าหยุดวันศีลมื้อนี้นะ
คันเขาเฮ็ดหางแล้วมื้อนี้เขาก็ขึ้นมื้อนี้แล้วโก
อ้าสายไฟบ่ได้บ่ได้ เขาเฮ็ดหางแล้วมื้อนี้เขาก็คือสิขึ้นพี่น้อง ขึ้นเหล็ก <coughs> แล้วก็จะได้ย้ายไผจากเถียงนะพี่น้อง เข้าเรือนพี่น้องจ้า สร้างมาถ่วงพาคือคือหลังใหญ่แท้บ่ เออ อะป๊อ อะป๊อ โอ้ย อะป๊อบอกเลขอะนะเนี่ยสิได้อยู่ได้กินน่ะ
บ่เคย
ร้อย
สบายดีพี่น้อง
บอกเลขด้วยลูก
บอกเฮาเทื่อเดียวเฮาถือกันเจ็ดเก้าหั่นเด้
<coughs> เอฟ ซี ถามหาบ่เห็นสว่าตาโดนแล้วว่าซั่นถามหาในคลิปกู บ่เห็นสว่าตาโดนสว่าไปไสว่าซั่น
<laughs> อยู่เฮือนเอาลูก
บ่ได้บอก เอฟ ซี ซะว่านางไปกรุงเทพเลย <laughs> หนีลูกหนีผัวไปกรุงเทพเลย
เอาลูกพี่น้องก็อยู่แต่เฮือน
อะป๊อ อะป๊อได้ใส่หน้าให้ป้ามึงด้วย
อ่ะถูปลาลุงนะ
โอ้
ถูย่า
ย อีเขียว
โอ้ ย
คนเขียวๆซะอุ้ย
ถูย่าไว้ อยู่แต่กับมันนั่นแหละ
ซะซะ
เขาออกมาเขาจะไปเบิ่งห้านใหม่เขาเจ้าเขาบ่ทันได้เห็น
ยาว ยาวมากล้วยนะ มันล่ม ต้นมันล่ม กำลังเห็ดหางพี่น้อง คอยแทกไปซื้อตะปู
ท่านเขาเจ้าเห็นหางแล้วมื้อนี้เขาเจ้าก็ขึ้นมื้อนี้แล้วได้นี่
อืม ขึ้นซะเฮ้ย เล็กก็บ่อยากให้นอนใส่ขี้ดินเฮิงหลายอย่ามันเข้าเหมียง เออกันเล็ก
มันสุ่มน้ำสุ่มน้ำหมอกมันกับเขา
เอออ้าวกูเอาผ้าตั้งปกเวียนไหนหากเอาออกหวังเขาลงมานี่เด้ก็บ่ได้ปกเลย การเอาเล็กสังกะสีมุงแล้วก็โอเคแล้วนะย่ามีแห้งแล้ว อันนี้รอรอรอ รอมาหนึ่งเดือนกูรอนะ <coughs>
อันนั้นเด้ ซื้อแนวกันสนิมให้เขาสีดอีกว่าเขาขึ้นโค้งแล้ว
อืม กันสนิมกับแก๊สหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาทพวก ห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อย แพนด้ากินข้าวแล้วลูก โอ้ของบ่เกลือขาวกินขี้ดินน่ะ แซ่บแห้งกินขี้ดินน่ะ
ก็มีอัน
หึ
มีอัน เห็ดใส่ดิดนั่นมีอยู่บ่
เฮ้อ บ่มีเศร้าขายเครื่องแล้วก็บ่มีแล้ว
เจ้าขายเครื่อง
<laughs> เงินขาดใช่บ่
พี่น้ำมันตีดินมันเดินขาหน่อยเดียวนึง
ในสายเบิ่งค่ะ
ขาดกว่าหันเขาก็เอาเหรอ
<laughs>
มีรับสาวพัน
สามพันกับร้อยบาทเอามาเปลี่ยนว่าซั่นเงินไปร้อยเพิ่นขาด
มันจะสอบที่มียางออกมาที่เว้นยางอยู่
มันก็มีอยู่สั่นแหละ
ห้า เจ็ด ขาดไผ ขาดไผว่าเออบักไข่
ใครคือนั่นมาเนี่ย
เจ็ด
ไพ่เขาว่าบ่เฮ็ดเฮ็ดอยู่บ่
เจ็ด เจ็ดอยู่นี่จักคนสี่ห้าบักไข่
ใจ
หกพี่อ้ายเจ็ดบักใจ
เตี้ย
พ่อใหญ่ห่างพ่อใหญ่เลิศแล้วบ่
ไปมันบ่เฮ็ด
เพิ่นเลินบ่มา
จักแล้วบ่จัก
เหลือแต่สร้างหาหกคนนี่แหละ
ไหม
ออกหมดพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเมื่อยเฮ็ดมาหลายเดือนแล้ว
มันสิเฮ็ดเฮือนครัวให้น้ำเขาก็ยังว่า ฮะ มันสิเฮ็ดเฮือนครัวให้น้ำเขาก็ยังว่า
บักไข่นะ
เออ
บักไข่นะ อ๋อเออ
มันสิเฮ็ดเฮือนครัวให้เขาหั่นเด้
เออเออ
กล้วยไฟ
เฮือนครัวให้เขาบ่เฮ็ดหั่นเด้
กลุ่มได้สิมาเฮ็ด
เห็นแล้วกล้วยอีก
เฮ็ดแต่บักไข่กับผู้ใดบัก
สามเคยสามคนเหรอ
ชิ้นนั่นแหละ สองสามคน
เฮ็ดกับข้าวเบาดาบ่
เออ
ตา สินแล้วก็บักไข่เห็นนำกันสามคน
เออ
อืม <coughs> มันสิเอางานตัวนั้นมันก็เลยว่าเอาตัวนี้
<coughs> อืม
บ่ใส่ก็ได้จะกลมมัน
หืม
บ่ใส่ก็ได้หลัก
มาใส่กับเท้าบ่
ที่มาที่รักตึกนอก
จะวิ่งใส่กับเท้านี่บ่
แล้วมันก็แทกเสามานะ
บ่ได้ก่อเนาะ
เรื่องรักเขา
<sighs> ใครตั้งแต่ ซุเพิ่นมาเฮ็ดกับเหล็กมันบ่ฮ้อนเนาะยาวคันซั้นเด็กเหล็กสิด่าซุเพิ่น
มันบ่แม่นหน้าฮ้อน
เออ <coughs> ก็ไคแหน่เห็นเฮ็ดเวียกบ่มีแดดก็บ่เมื่อยปานใดพี่น้องเอ้ย
เพื่อสี่กัน
อืม
รอคิวบ่ เพื่อ
เอาสีแดงซะบ่เพิดน่ะ
ยังก็ได้ว่าจะเป็นเพิด
ตะปู เพิดป๊าดโธ่
มันเงินบ่พอเขาบ่อยากติดเขา
แล้วจั่งขึ้นไปเอาใหม่ของถือ
สั่ง สั่งไปซิปเอาอันเดียวบ่โยนให้กัน
<laughs> เดี๋ยวจั่งขึ้นไปเอาใหม่
ยางบ่ได้
นานลุงกลมเว้าแล้วได้บ่ นั่นเด้นั่นน่ะมันอยากติดอยู่
อืมบ่ได้
ไป
ยางหุ่นก็บ่ได้เด้อ
อย่ามาหุ่ง
อืม ก็มันคือเหนียวอยู่
ไปเบิ่งให้ <coughs> ป้าจะถือเงินขึ้นไปสองร้อยน่ะบ่พอ โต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 
ตะปูมันกับบ่แม่นโลละหกสิบแต่บ่เจ้ โลห้าสิบ
ไปตัดรถพอมึงเอ้ยมันบ่พอได้ไหมนะ ต้องใส่ตะปูใส่ไม้พี่น้องเอ้ยกว่าสิเป็นเฮือนแล้วใส่เงินในที่สุดๆก็คือใส่เงิน <laughs> กว่าสิเป็นเฮือนได้ก็ต้องใส่เงิน
เอากระแม่นพวม
หากบ่มีเงินคือ
มากิ๊กมากอกมันยังเงินเบิด
ตายค่ะบ่มีเงิน อยู่บ่ได้
ขนาดเขาเจ้าก่อเงินให้นอนน้อยเดียวนะเขาเจ้ายังใส่ตะปูเบิดเท่าได้รู้ล่ะ
เออเขาต้องใส่ตีแบบเลยเนาะ
ใส่ตีแบบใส่ตีอันวงกบใส่
อือ อา
รถน้ำลุงบ่
ขอขนมกินหน่อยเด้อลุง
เขาขนมกรุงเทพบ่
ขนมกรุงเทพมากินหน่อยเด้อ
ขอขนมกรุงเทพกินแน่
สั่งสิพาเอาลูกสาวมาแต่กรุงเทพ
เดี๋ยวเห็นเธอได้มันเอาไปหลินเลย หนุ่ยมักลินไพ่กันเลยอีโล
เดี๋ยวพ่อใหญ่มันยังหมัก
พ่อใหญ่มันพาเล่นเลย
มาเพื่อนปะถอดอนเธอได้แหละส่วนปะถอดอนลินไพ่เครื่องสูงฮะตัวนี้
นี่น่ะมันก็ยังหมัก เขาขอกาแฟมันหมัก
เครื่องสูงฮะ
<coughs>
แต่แล้วมันกะตัวนั้นมาแล้วจะเอาลงมาใส่อีก มันจะย่อลงมาใส่
แนวเพื่อน ที่เข้าหัวก็เห็นกัน ทงกาแฟไปสี่ช่องเฮียนพระกระตู้
อืม
สี่ช่องในที่ปั้นไว้แล้วเนาะ
อิหยังก่อนนี่เฮ้ย
เอาจำก่อนลุง
เสือกมาปูปูนะ
หาเก็บเอาของเขาแล้วนะ
อืม
ต่อซะก่อนเป็นตอกใส่
เสือไปเนาะนี่เนาะเอามาไว้มาเพราะมัน ไฟเลย โอ้ย
กล้องอะเหยาะอยู่มาแล้วสิครับเฮ้ยเจ้าเกลือลูกเลย ฮะ <coughs> ลุงตาสิไปหามาลูกสาว
เขียน
มาตรุงเทพ
ตัดไม้บ่ตัดไม้บ่ขาวรู้ได้ไหม
จะได้ไปตัดใหม่มาใส่พี่น้องเพราะนี่แท้ตัดผู้เดียวก็เลยบ่ทันบ่พอพี่น้องเอ้ย เมื่อตัดแล้วก็เมื่อแก่อยู่บ้านนาโมง เงินเงินก็บ่ทันให้ซ้ำค่าไม้ก็ได้
ไปว่าเดี๋ยวเรื่องไม้เท้านำ
ตัดไม้ไม่เฒ่า
เป็นไอ้ตัดใหม่ก่อน
<coughs> แน่ไปเบิดมื้อคือได้น้อยแท้ลุงกลมเสี่ยวน้องเคยจะไปไส แม่นบ่ไปตัดไม้นะ
อารมณ์เท้าแถวทางก่อไผ่
นานสงสัยแล้วซั่นน่ะ
ขึ้นตุคันลุ่มนี้ ไม่เบิ่งอยู่ไหนไม่มันจะหักไม่ไม่
เออนะพากันง่อยนะเบิ่งหน่อยเด้อ
ไปดอกปล่อยบ่ได้ อยู่มานะ เออ ผ้าก่อนนะ
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง เอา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 อืมมันอ่อนได้ไหมบัดง่อยนะอ่อนนะคะหางมันที่หางมันห่างโพด
บ่แถวกลางน่ะใส่เสาเลยบ่บ่ได้ใส่ลักอีกบ่นี่ ที่
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมพี่น้อง